เอาดูข้อหาก่อนไหมนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
5 คน5บวก1แล้วกันเพราะเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีกุนซืออีกคนหนึ่งที่โดนด้วย
ค่ะ
ในวัน2วันนี้คุณปอโดนไป5ข้อฮะนี่เตรียมไว้เนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ มีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายพรบเดินเรือ <coughs> ขับเรือโดยไม่ได้รับอนุญาตพรบเดินเรือใช้เรือที่อนุญาตหมดอายุ
ค่ะ
พรบเดินเรือทิ้งสิ่งปฏิกูลใดๆในแม่น้ำแล้วก็ให้การเท็จ คุณโรเบิร์ตโดนไป4ฮะ ก็มีกระทำการโดยประมาทเหมือนกันมีการเดินเรือนี่แหละขับเรือไม่มีใบอนุญาตใช้เรือไม่มีใบอนุญาตทิ้งสิ่งปฏิกูลนะฮะแล้วก็คุณแซนเนี่ยโดน1ข้อหาคือกระทำการโดยประมาทนะฮะเพราะว่าบอกว่าอยู่ใกล้คุณแตงโมมากที่สุดทั้งก่อนเกิดเหตุหลังเหตุ คุณจ๊อบโดนไป2ข้อหาฮะ ช่วยผู้อื่นไม่ต้องรับโทษทางอาญาทำลายหลักฐานแล้วก็พรบเดินเรือทิ้งสิ่งปฏิกูลในแม่น้ำคุณกระติกโดนให้การเท็จมาตรา172 <coughs> นะก็บอกว่าคือคุณกระติกเองให้การไม่ตรงไม่สอดคล้องกับคนบนเรือเป็นรายละเอียดในคำพูดมีการยืนยันแล้วก็เปลี่ยนแปลงในคำให้การที่ไม่ตรงกันแต่ไม่ขอเปิดเผยว่ามีกี่เรื่องที่ให้การไม่ตรงกันเพราะอันนี้เป็นข้อเท็จจริงในคดีอันนี้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่าไว้ ก็คือบอกว่า ไม่ตรงกันและไม่สอดคล้องคนบนเรือด้วย
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนอย่างที่บอกไปฮะคุณซือเนี่ยก็บอกจะโดน3ข้อหาเมื่อสักครู่บอกไปแล้วโดนมาตรา84 172กับ184ทีนี้ข้อหาที่แจ้งเพิ่มคนบนเรือเนี่ยหลายคนโดนไป5ข้อหาเนี่ยท่านผู้ชมครับบางคนอาจจะโดน1ข้อหา2ข้อหาคำถามคือว่า
ค่ะ
มันหนักเบายังไงบ้าง ข้อหาที่แจ้งเพิ่มเนี่ยเรื่องของพรบเดินเรือในน่านน้ำไทยทั้งหมดเป็นโทษปรับ
ค่ะ
เดินเรือในน่านข้อหาเนี่ยเป็นโทษปรับเช่นทิ้งสิ่งปฏิกูลใดๆในลำน้ำมาตรา119โทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทฮะ
คือมันไม่ได้หนักหนาว่างั้น
คือมีคุณปอโดนมาตรา
เออ
119คุณโรเบิร์ตโดนมาตรา119เนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็คือปรับไม่เกิน 2,000 ส่วนข้อหาหลัก3ข้อหาก็จะมีที่น่าสนใจเช่นอย่างแรกก็คือว่า
อืม
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10 ปี <coughs> จริงๆมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 นะแต่ว่าถ้าไปดู ย้อนกลับไปบนเรือเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าพวกขับขี่ยานพาหนะรถแบบนี้แล้วประมาท
อืม
ทำผู้อื่นเสียชีวิต ท่านผู้ชมคิดว่าติดคุกกี่ปีอะ
บางทีไม่ติดเลยนะ
<coughs> ส่วนใหญ่ ใช่บางทีศาลท่านก็ปราณีก็คือรอลงอาญาแล้วก็คุมประพฤติ
เพราะว่าประมาทไม่ตั้งใจ
ไปบำเพ็ญประโยชน์อย่างเงี้ยฮะ หรือการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะน่าจะมีผู้ต้องหาคนเดียวที่ทำไหมเพราะต้องเป็นการกระทำโดยตรงเอ๊ะทำไมมีผู้กระทำการประมาทหลายคนได้
นั่นสิ
เพราะเขาไม่ได้เตรียมมาที่จะทำเพราะเขาประมาทไง2คือข้อหาทำลายหลักฐานนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา184ระวางโทษจำคุกไม่เกิน5ปี ก็คือกฎหมายมาตรานี้เขาบอกว่าเอาผิดได้เฉพาะคนอื่น ที่ไปทำลายหลักฐานเพื่อช่วยผู้ต้องหา
อืม
ส่วนตัวผู้ต้องหาหรือคนที่ทำความผิดนะถ้าไปทำลายหลักฐานกฎหมายไม่ได้บัญญัติเอาไว้ เพราะว่าเขาจริงๆเขามีความผิดหลักก็คือข้อหาหลักของเขาอยู่แล้วฮะ
อืม
เนี่ยฮะท่านผู้ชมถ้าเกิดดูเนี่ยนะ ผู้ใดเพื่อช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษความหมายคือ <coughs> ไปช่วยคนอื่นทำลายหลักฐาน
ช่วยคนร้าย
ถ้าคนร้ายทำลายเนี่ยเขาไม่ได้มีระบุเอาไว้
อืม
และคำถามคือทำลายหลักฐานคืออะไรฮะอะไรคือพยานหลักฐานในการกระทำความผิด เรื่องนี้เขาบอกคดีอื่นมีการสู้กันเยอะเพราะว่าจะผิดมาตรานี้ต้องทำลายซ่อนเร้นทำให้สูญหายซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิดเท่านั้น
อืม
ก็เป็นคำถามอีกแล้วอะไรคือพยานหลักฐานอย่างที่บอกอะ คือตอนนี้สังคมเขากำลังสงสัยเรื่องขวดไวน์แก้วไวน์อันนี้เป็นพยานหลักฐานในการกระทำความผิดไหม แล้วความผิดหลักคืออะไรอะเมาแล้วขับเรือ พยานหลักฐานที่จะชี้ว่าผู้ต้องหาเมาไหมก็น่าจะเป็นผลตรวจแอลกอฮอล์มากกว่าไหม
ก็ไม่น่าจะเป็นขวด
ซึ่งผลตรวจแอลกอฮอล์ <coughs> ก็ไม่ได้ตรวจทันทีนะฮะส่วนจำนวนขวดไวน์แก้วไวน์แก้วอะไรแบบเนี้ยจะเป็นพยานหลักฐานได้เหรอฮะ
อืม
แล้วถ้าทำลายขวดไวน์หรือแก้วเหล้าจะเป็นการทำลายพยานหลักฐานไหมอันนี้น่าคิด
อืม
คือ <coughs> ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะสับสนนะ ถ้าจะบอกว่าเมาหรือไม่เมาเอาจำนวนขวดไวน์กับแก้วไวน์มานับไม่ได้ไง
ไม่ได้
เขาต้องวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
ถูกต้อง
แต่ว่าทุกท่านก็ไม่ได้ตรวจวัดในทันทีที่เกิดเหตุ
อืม
สามคือข้อหาให้การเท็จฮะอันนี้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา172นะ เป็นบทเฉพาะบอกเลยว่า <coughs> ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานอัยการผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ ที่น่าสังเกตคือว่า <coughs> ถ้าเป็นคำให้การในสถานะผู้ต้องหา ก็คือว่าท่านเนี้ย โดนแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
ค่ะ
ในแง่กฎหมายคือให้การเท็จก็ไม่ผิด
ก็ใช่พูดอะไรก็ได้
เพราะว่าผู้ต้องหาจำเลยเขาจะพูดยังไงก็ได้นะฮะแต่โจทก์หรือฝ่ายบ้านเมืองนี่แหละมีหน้าที่นำสืบในฐานะผู้กล่าวหาว่าเขาในผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยทำผิดจริงๆ
อืม
ก็น่าสังเกตว่าและคำว่า ลงเรือลำเดียวกันแบบนี้ โดยในก็คือเผชิญชะตากรรมเดียวกันและผิดชอบร่วมกันความผิด5คนบนเรือที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันร่วมกันล่องเรือจะแจ้งข้อหาแยกกันได้ไหม
บางคนโดนนี้บางคนโดนนี้
ในเมื่อทุกคนเนี่ยอาจจะมีส่วนในการทำไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง และเกิดการเสียชีวิตคุณแตงโมขึ้นมา
เออ
นะฮะข้อสังเกตที่ยกมาเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเนี่ย เป็นการแจ้งให้คนเห็นว่านี่ไง พยายามและเนี่ยโดนกันคนละไปหลายๆข้อหาเนี่ย แล้วสุดท้ายจะนำไปสู่การปิดคดีแล้วสรุปสำนวนหรือเปล่า แล้วค่อยส่งไปอัยการส่งไปศาล
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ข้อหาที่แจ้งเพิ่มเนี่ยโทษอาจจะเบาหรืออาจจะมีแค่โทษปรับเท่านั้นเอง
ค่ะ
ส่วนข้อสงสัยในหลายๆเรื่อง อาจจะยังไม่ได้ถูกพิสูจน์อย่างชัดเจน เกิดอะไรขึ้นก่อนคุณแตงโมตก
คนสงสัยที่สุดเลยคือฆาตกรรมไหม
ไม่รู้ฮะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้ว เลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรตั้งข้อสังเกตบอกว่าเป็นการตั้งข้อหาในลักษณะเล่นกลลดกระแสหรือเปล่า
อ๋อ
ข้อหาประมาทยังมีโอกาสยกฟ้อง 90% ข้อหาทิ้งขยะลงแม่น้ำมีแค่โทษปรับ 2,000 บาท
ก็นั่นไง เนี่ยมันก็เลยน่าคิดเนาะว่าช่วงนี้ตั้งข้อหาเยอะจังเลยแล้วข้อหาก็ไม่ได้ว่าเป็นข้อหาหนักหนาอะไรขนาดนั้นด้วยนะคะรวมไปถึงก็ไปสู้กันเนี่ยอย่างตัวของจ๊อบวันนี้เขาก็มารับทราบข้อกล่าวหาใช่ไหมปฏิเสธหมดเลยที่เขาโดนเพิ่มอีก2ข้อหา
ครับ ก็เมื่อสักครู่ท่านรองก็บอกว่าคือแจ้งกันไปแล้วนะข้อหาก็โดนกันไปอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะแต่ว่าทุกท่านก็ปฏิเสธข้อหาหมดเลย
ใช่ไหม ค่ะ เขาก็ปฏิเสธเขาเอาทนายมาเสร็จแล้วก็พอเจอพนักงานสอบสวนคุยกันรับทราบข้อกล่าวหาออกมาเขาก็แถลงที่นี้ก็พูดคุยกัน